ความลับของแมงกะพรุนมีมากมายที่น่าสนใจค่ะ ถึงแม้ว่าแมงกะพรุนจะเป็นสัตว์ทะเลที่มีรูปร่างดูเรียบง่าย แต่มันกลับเต็มไปด้วยคุณสมบัติและความลับที่น่าทึ่งมากมายค่ะ 1. ไม่มีสมองและหัวใจ แมงกะพรุนเป็นสัตว์ที่ไม่มีสมองและหัวใจ แต่สามารถดำรงชีวิตได้ดีในทะเลด้วยระบบประสาทที่เรียกว่า Nerve Net ซึ่งทำหน้าที่ส่งสัญญาณประสาทไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย มันสามารถเคลื่อนไหวและตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ไม่มีสมองค่ะ 2. ใช้พิษเพื่อจับเหยื่อ แมงกะพรุนมีเซลล์พิเศษที่เรียกว่านิมาท็อกซิน ซึ่งอยู่ในหนามของมัน ที่ใช้เพื่อปล่อยพิษจับเหยื่อและป้องกันตัวจากสัตว์นักล่า แมงกะพรุนบางชนิดมีพิษที่สามารถทำให้มนุษย์เกิดอาการเจ็บปวดได้อย่างรุนแรง และบางครั้งอาจถึงกับเสียชีวิตได้เลยค่ะ 3. การเกิดใหม่ที่ไม่เหมือนใคร มีชนิดของแมงกะพรุนที่เรียกว่า
Turritopsis dohrnii.
หรือที่รู้จักกันในชื่อแมงกะพรุนอมตะ ซึ่งสามารถย้อนกลับการแก่ของตัวเองได้ โดยกระบวนการที่เรียกว่า
Transdifferentiation.
แมงกะพรุนชนิดนี้สามารถกลับไปสู่ระยะวัยเด็กเมื่อมันเผชิญกับสภาวะที่ไม่ดี เช่น ความเครียดหรือความเจ็บปวด เพื่อเริ่มชีวิตใหม่อีกครั้งค่ะ 4. เป็นสัตว์เรืองแสง แมงกะพรุนบางชนิดสามารถเรืองแสงได้ในที่มืด โดยการเรืองแสงนี้เกิดจากการสังเคราะห์สารที่เรียกว่า
Green Fluorescent Protein GFP.
ซึ่งสามารถใช้ในการศึกษาทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์เพื่อการติดตามเซลล์และการศึกษาการทำงานของโปรตีนในร่างกายค่ะ 5. บทบาทสำคัญในระบบนิเวศ แมงกะพรุนไม่ใช่สัตว์ที่ลอยไปมาในน้ำเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศทางทะเล พวกมันเป็นทั้งผู้ล่าและเหยื่อ โดยช่วยควบคุมจำนวนสัตว์น้ำขนาดเล็ก ในขณะเดียวกันก็เป็นอาหารให้กับสัตว์อื่นๆ เช่น เต่าทะเลและปลาใหญ่ค่ะ 6. มีชีวิตที่ยืนยาว แมงกะพรุนบางชนิดสามารถมีชีวิตอยู่ได้หลายปี ในบางกรณีแมงกะพรุนที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี อาจมีชีวิตยืนยาวได้ถึง 5 ปีหรือมากกว่า และถึงแม้จะไม่มีสมองหรือหัวใจ มันสามารถปรับตัวและอยู่รอดได้ในทะเลอย่างน่าทึ่งค่ะ เหล่านี้เป็นเพียงความลับบางส่วนของแมงกะพรุนที่น่าสนใจมากๆ หากคุณอยากรู้เพิ่มเติม